เออแล้วก็เอาเคียวมาเกี่ยวด้วย เป็นหัวน้องดินด้วยแม่ยังกลัว แม่ก็กลัว
ของพี่ไม่เห็นกลัวเลยของพี่ชอบปีนเลย
โอ้
เออหนูขึ้นไม่ได้
มัน
แม่ FBI
เกิน
แบบนี้แหละที่มันเกินหัวหนูอ่ะหนูถึงบอกให้แม่บอกพี่พนักงานเขาให้ซัก
พนักงานเขามาบริการแล้วเหรอลูก
พี่ชอบปีนจังเลยต้นไม้เนี่ย
แม่ก็ไปการเออไปดูที่พนักงานรอบริการไหม
มินไง ตัดหญ้าให้เนี่ย
เออ
แม่ ช่วยหนูด้วย แม่ช่วยหนูหน่อย
ทำไม
น้ำมันติดกางเกงเอาออกไม่ได้
หัวไปลง
ไม่ถ่ายคลิปเลยเฮ้ย เอาออกก็เอาออกว่าปิดเนาะ เอาหัวเงยเอาตักกูจ่อย ยัง อ๋อถือ มือปราบ
เราอย่าให้มันเป็นฝักพ่ออีกนะ ฆ่ามันทิ้งเลย
ปราบดอก บ่ปากดอกคนฉลาด คนฉลาดเอาแม่งไปฝังปลาเลยนะ
เร็วๆมาเร็วๆรีบมาอย่าไปอยู่ทางโค้ง
เรื่องคนไม่ฉลาด
มันฉลาด
เฟิร์น
ฉลาดมากและฉลาดน้อยคนฉลาดมาก
เอาแม่ไป
ใช้ฝากถือหน่อย
เนี่ย
เขาทำเอาไปด้วย ยาก นี่ต้นอะไรเนี่ย น่าตกกันเลย ไปศึกษาภาษาศาสตร์มาอธิบายนี่น้องดิน
ต้นลิลลี่เน่า
เออที่เน่าที่ไหนต้นหางนกยูง
ลิลลี่เน่าตอนมันโต
หางนกยูงป่าอู้มีสองต้นคู่เลยลูกดู ดูรากมันดิใหญ่มาก รากมันใหญ่มากเลยเราไปแอบได้นะเนี่ย
เหมือนกระเบน
ลูกชอบแอบในราก ได้เลย
เก็บไปถึงคุณรู้แหละ
ใครจะมายิงกันในป่า
หาเนี่ย
ปุ้ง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 
แผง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 
ปุ้ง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 
ตายระเบิด
แม่
ตายระเบิดโดนตูดมหาตรายค่ะ
แม่ พ่อเขาถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่า
ใช่อ่ะ
คลิปพวกเรา
จริงเหรอ
ใช่ รอหนูด้วยรอหนูด้วย
วันนี้เป็นอะไรที่ลินมีความสุขที่สุดและในการเดินป่า
จริงเหรอ
ใช่มีเพื่อนเล่น
ก็ไม่เล่นนะ
แม่พูดเล่นด้วย
ในป่ามีเห็ดไหมเนี่ยสองดิ
อืม
นี่อะไรเนี่ยเห็ดหลินจือ
กินได้ไหม
กินได้แต่ทำกินไม่เป็น
มา
มีหนึ่งตัว
เป็นลิ้นจือจริงด้วย
ผลไม้ออกจากทาง เดี๋ยวรถเขาแฉลบ
ดังตุ้มตุ้มตุ้ม
ตุ้มตุ้ม
ไม่มีต้นอะไรอ่ะ พันกันแล้วมีตะไคร่ด้วย
หนอนพัน
อะไรนะ ต้นจำปีต้นดอกปีบ
ปีบเหรอ
ดอกปีบกลิ่นหอมหวน
ตรงนี้นั่งทำไม
ไม่ได้ รู้ว่าเหนื่อยแต่ไม่ให้พัก ถ้าพักแล้วก็จะหายเหนื่อย ก็เลยไม่อยากให้พัก
ตอนนั้นมีดีโดนระเบิดแม่คงจะตายเลย ไม่จะได้เก็บของกินตอนกลับบ้าน
ไม่ไม่ไม่ เจ้า เจ้าขายระเบิดใส่รถอีกจะปล่อยให้เจ้าลงเดินจากหมู่บ้านเลย
หากัน
มีหาหาเลย
โดนระเบิดแม่เขาเข้าไปโอ๊ยตายเลย
รู้ รู้
บางทีไง วันนี้เรามาเก็บพริกที่สวนอนุรักษ์ พันไม้เขาไม้แก้วนะครับ ดูสิครับ มาสายเกินไปเพราะพ่อกับน้องแข่งกันตื่นนะครับ ดูสิไม่เหลือสักอันเลยครับ เหลือแต่ใบครับ เสียดายที่เกิดพ่อกับน้องไม่ตื่นสายคงได้แล้ว
ครั้งก่อนมาเยอะอยู่ครับวันนี้หมดเลย
ครั้งก่อนมาตอนถึงตอน7 โมงมาถึงตรงนี้ตอน7 โมงตอนนี้มาถึงตรงนี้ตอน11 โมงครึ่ง คุณคิดเอาครับ
เลยครับวันนี้
พ่อกับน้องผมตื่นสายแค่ไหน
พี่ก็ตื่นสาย
ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น
ไป
พูดถึงป้าจ๋า
มาตู้มาจ๋าแม่ทำอะไรมาตู้มาจ๋า
เห็นไหมแม่สอนบ้านอยู่ตรงห้องนอน
มีมาตู้มาจ๋าด้วยนะ
พักไม่ยัง
ยังไม่ได้
บ๊ายบาย
ก็เพิ่งพักมาเมื่อกี้จะพักได้ไง ทางหน่อยสิลูก ออกจากทางหน่อยเดี๋ยวรถแฉลบ
แม่น่ะ แล้วเขาก็
เออไม่
พี่จะโดนน้องพาด้วยนี่
แม่ไอ้ที่หนีน้องแบกหน่อยดิ
แบกหนูหน่อยพ่อเหนื่อย
ทำไมปวดต้น ขาอย่างนี้
นั่งสิ
ทีเลยไม่นั่งตรงนี้อันตราย
พวกมอเตอร์พวกจักรยานเขาปั่นข้ามเลย
ใช่ ใช่ใช่ มันได้ถึง
แม่ปกป้องหนูด้วยนะเพราะมันโดนหัวหนู
ไม่ได้ปกป้องหรอก ไม่
ต้นลิ้นเน่า คือต้นนี้ผมเรียกว่าต้นลิลลี่เน่านะครับ เมื่อกี้แม่เพิ่งบอกไปว่าเรากระโดนแล้วมันจะคันครับ ผมก็เลยไม่กล้าจับมันเลย แต่ว่าตอนที่มันยังเป็นดอกอยู่นะครับ มันดอกใหญ่มากเลยครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ สูงประมาณนี้นะครับ แล้วดูตอนมันโตสิครับ มันเล็กกว่าเดิมอีกครับ มันเป็นไปได้ยังไงครับ ท่านผู้ชม <laughs> ครับ ตรงนี้คือจุดสูงสุด ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงนะครับ นี่ครับ เดินลงนะครับ ระวังแถวนี้ด้วยนะครับ มันเป็นต้นไม้ที่คมแล้วก็อันตรายมากครับ บางต้นถ้าเราโดนปุ๊บเราอาจจะเป็นผื่นคัน ถ้าใครแพ้ก็ถึงชีวิตได้เลยนะครับ แถวนี้ก็จะมีมดตัวใหญ่ๆ ตัวสีดำๆหัวโตๆก็คือมดยักษ์นะครับ กัดปุ๊บ ใครแพ้ก็เข้าโรงพยาบาลได้เหมือนกันนะครับ ใครไม่แพ้ก็ต้องหาสมุนไพรในการรักษานะครับ เพราะมันกัดแล้วปวดมากครับ ตอนนี้เราเริ่มเดินลงแล้วนะครับ เดินลงไปเรื่อยๆ แต่ผมรู้สึกมันไม่ได้เดินลงเลยอะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนว่าผมเดินเรียบครับ นี่ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่ไหมครับ มันเคยใหญ่มาก่อนนะครับ แต่ว่าลมมันพัดก็เลยล้มนะครับ ไอ้ต้นนี้มันก็เพิ่งล้มลงมานะครับ น่าสงสาร นี่ เดินลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วพวกเราทุกคนก็จะเจอแต่หอยทากนะครับในช่วงนี้ เพราะช่วงฝนตกๆใหม่ๆ ทุกต้นไม้จะมีหอยทากเกาะอยู่สักประมาณตัวสองตัวนะครับ เมื่อตัวไหนที่อยู่ตรงทางเท้าก็หยิบมันออกจากทางเท้านะ เพราะเดี๋ยวมันโดนเหยียบตายครับ นี่ครับ